สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลิซ่า เอ้ยไม่ใช่ mc Cat นะคะ วันนี้อยู่ที่ Mitsu Republic ค่ะ วันนี้นะคะคิดแคทได้รับภารกิจนะคะ จะพาทุกคนไปคาเฟ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่คาเฟ่ริมคลองไปยังไง เปิด จี พี เอส ไปนะคะ แต่วันนี้แคทจะไม่ขับนะ วันนี้แคทจะมีที่ปรึกษาทีมงานขายสาวสวยจาก Mitsu Republic นะคะ มาขับรถให้เรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณปอยอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูปอยนะคะ
คุณ
เป็นที่ปรึกษาของบริษัท
อ่า
Mitsu Republic ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขับแอททราจเล่นกันเนาะว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวคุยกับพี่แคทอีกทีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะนี่เลยเราจะไปด้วยรถคู่ใจนะคะกับ Mitsubishi แอททราจ นะคะเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวประหยัดยังไงเดี๋ยวคิดแคทแล้วก็พี่ปอยนะคะ จะพาทุกคนไปสัมผัสพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเล
กันเลยค่ะ
ย เอาละค่ะเราขึ้นมาในรถแล้วนะพี่ปอย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปริมคลองคาเฟ่แบบนี้เนี่ยเรามีวิธีเชื่อมต่อรถยังไงคะ
อ่ะ ของปอยใช้ Android นะคะไม่ยากเลย
อ๋อ
เราลิงก์กับตัวรถได้เลยกับมือถือ เปิด Google Map ไปด้วยกันเนาะ
อ่า
นี่นะคะ
โอ้แค่เสียบง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
อ่า หน้าจอมาแล้ว
อ่าขึ้นมาแล้ว
แค่นี้เอง
โอ้โห
สายชาร์จของเราทั่วไปเลยนะคะค้นหาสถานที่ของเรา
ค่ะ อ๋อ
จะสั่งการจากตัวเครื่องหรือมือถือเราได้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
สะดวกทั้งสองระบบเลยค่ะ
โอ้แค่เสียบตรงนี้เอง
ใช่จ้ะ
อ่าโอ้ดีมากเลยอย่างนี้เดี๋ยวแคทช่วยดูทาง
จัดไป
อ่า
นิดนึง อ่ะ ตรงนี้เราไปไหนนะ
ริมคลองคาเฟ่ค่ะ
พูดเลยค่ะ
ริมคลองคาเฟ่ค่ะ
กำลัง
โอ้โหล้ำสมัยมากๆ
สุดยอดมาก แค่นี้ เนาะ
แค่นี้เอง
ตรงนี้ใช่ค่ะ พิกัดของเราคือ สิบหก นาทีนะคะ ริมคลองคาเฟ่ตรงนี้ อ่า ไปเราเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มุ่งหน้าทางเหนือ ตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธินเข้าสู่คลองหลวง ยี่สิบเจ็ด
ไปค่ะ
ดีมากเลยเนาะปกติถ้าสมมติว่าเชื่อมต่อหน้าจอไม่ได้เนี่ยต้องก้มดูโทรศัพท์อันตรายมาก
ใช่ แล้วตรงนี้คือสะดวกสบาย อ่ะ ผู้หญิงอย่างปอยเนี่ย โอ้โห อะไรบ้างก็ไม่รู้สารพัด
ใช่ไหม
เนี่ย หน้าจอเสร็จสรรพทีเดียวค่ะ
นอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะคะยังให้เราสะดวกสบายเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยชั้นดีเลยเนาะสำหรับคันนี้ไม่ไกลนะวันนี้สิบหกนาทีเหลือสิบห้านาทีแล้วออกมาจากโชว์รูมแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
เบาะนิ่มมาก นั่งสบาย
รถสมรรถนะดีนะคะ
เขาบอกว่าคันนี้เป็น
เครื่อง
Eco Car ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เครื่อง หนึ่งจุดสอง เนี่ยอัตราเร่งความประหยัด ความประหยัดอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะคุณแพท
เท่าไหร่คะ
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลลิตรค่ะ
โอ
บอกเลยว่าวัยทำงานนักศึกษา
้
สะดวกมาก
โหใครที่คุณพ่อคุณแม่เนาะอยากจะหารถไว้ให้ลูกเป็นของขวัญรับปริญญาหรือว่าเพิ่งเริ่มทำงาน คันนี้เหมาะเลยนะ
เหมาะค่ะ
อ่าขับขี่ง่าย นั่งสบาย ข้างหลังก็กว้างด้วย
ใช่ค่ะ เรามากันกี่คนคะเนี่ย
โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เรามากันทั้งหมด ห้าคนนะ คนขับนะคะ ตัวคิดแคทแล้วด้านหลังมีแอดมินอีกสามท่านนะ นั่งกันสบายนะคะ นี่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปริมคลองคาเฟ่นะคะ โดยแอททราจคันนี้เลย วันนี้รถเยอะเนาะ
นิดนึงค่ะ ตอนนี้เริ่มจะกลับมาสู่สภาวะปกติกันแล้วเนาะ
อ๋อคลายล็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนเราคนที่แบบวัยทำงานกลุ่ม คนทำงานอะไรเงี้ยก็กลับมาทำงานกันแล้วนะคะ
อ๋อ
หลังจากที่ว่าพักงานไปนานเนาะ
อืม แล้วอย่างนี้โชว์รูมของเราเนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะมาเนี่ยเปิดทุกวันไหมคะคุณปอย
เปิดทุกวันค่ะ ฝ่ายขายเปิดทุกวันไม่มีหยุดนะคะ
อำเภอคลอง
อืม มาได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ test drive
เปิดกี่ อ่า
อ่า นัดล่วงหน้าได้นะ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะคะ
ไว้เวจัดเข้าไปยัง
นี่เลยนะมา test drive อยากมา test drive กับ คุณปอยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ
อ่านะ อยากจะแบบว่าพา ที่ปรึกษาทีมงานขายของเราสาวสวยนั่งรถไปด้วยได้ปรึกปรึกษาได้
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
อ่านะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตัดสินใจไม่ได้เนาะบางทีก็จะซื้อให้ตัวเอง อาจจะเป็นรถคันแรก หรือว่าอยากจะซื้อให้ลูกเนาะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย นี่เรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้วใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะ
อ่านอกจากดูแผนที่เนี่ยอยากฟังเพลงทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ ไม่ยากเลย กลับไปที่หน้าจอหลัก อันนี้ปอยปอยไม่ทำเนาะ เดี๋ยวให้พี่แพททำ
อ่านี่เลยยังไงต่อ
อ่า จัดไปที่ตัวเพลงค่ะ
นี่ขอเพลงอะไรคะลิซ่าเหรอ อ่าแล้วไปยังไงต่อคะ อ่าโอ้โหหน้าจอเป็นอ่า
ของมือถือเราเลยค่ะ
สีสันด้วยใช้ง่ายเลย
ใช่ค่ะ อย่ากดเข้า Messenger นะอาย
อ่า
เข้าได้ไหมคะ
เมื่อใช้ทางลาดถนนหมายเลขหนึ่ง
ตรงไหน
หาตัว YouTube ค่ะ เอาในเครื่องปอยก็ได้ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะหาเพลงนะคะ แล้วก็
ไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีกหนึ่งกิโลเมตร
ดูแผนที่ไปด้วยได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
นะ มาแล้ว วันนี้เพลงที่กำลังฮอตฮิตนะคะ ต้องเปิดเลยเพราะว่าแอดมินขอมา
ลิซ่าต้องเข้าแล้วค่ะช่วงนี้
ใช่ ได้ยินไหม
ห้าร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่ง
ได้ยินไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ หน้าจอ จี พี เอส เราไม่ได้สะดุดไม่ได้ขาดหายไปไหน
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่ง
ดีมากเลย เพลงไหนอัปเดตนี่ เปิดได้
ใช่ค่ะ ความบันเทิงไม่ให้ขาดหายนะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีกสี่กิโลเมตร
อันนี้เห็นของ พี่ปอยเนี่ยเป็น Android
ใช
ถ้าเป็น
่
iOS เนี่ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ ได้เหมือนกันเนาะ
iOS เหมือนกันนะ การเชื่อมต่อเหมือนกันทุกสิ่งอย่าง เวลาเราเล่นตัวแผนที่เหมือนกันค่ะ
อืม โอ้บอกหมดเลยนะ ทางยกระดับ ถ้าเราไปทางด่วนขึ้นทางด่วน โอ้ดีมากเลย
ใช่แล้ว
อ่าไปกัน
ใช่ไหมผู้หญิงแบบ
ชิคชิค
เยอะเยอะๆอย่างเรานิดนึง
ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะ ต้องใช้ภาษาวัยรุ่นว่า
ตอบโจทย์ค่ะ
แอททราจนี่ตาร์ทไม่ไหวเลยนะ เออคันนี้
เยี่ย
แล้วอย่างนี้มีโปรโมชั่นดีๆไหมคะพี่บอย
ถามว่าโปรของปอยนะ
อ่า
เก้าพันเก้าร้อย คุณมีรถขับ คุณมีรถใช้ แค่นี้ก็สะดวกสบายแล้วค่ะ หรือลูกค้าที่ตั้งงบมาแล้ว เฮ้ย พี่อยากดาวน์สูง
ค่ะ
พี่อยากผ่อนน้อยๆ แบบนี้ก็ได้ ตั้งโจทย์มาได้ค่ะ
อืม โอ้โห
เอาตามใจลูกค้าเลยค่ะ
ก็คือ อยากจะดาวเยอะ อยากจะดาวน้อย
ใช่ อยากจะผ่อนระยะยาวอ่า
อยากได้แบบไหน อ่า
ว่ามาเลย เราจัดให้ ของแถมเน็ตเน็ตหนักหนักๆ
อ๋อ โอ้โห
เราคุยกันได้ค่ะ
จัดให้หมด
ไม่ขัดค่ะ
อ่า จัดให้หมดนะ ไม่มีขัดกิ้งกลางเข้ามาเลย เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า แล้วเขาบอกว่าโชว์รูมของเราเนี่ย นอกจากฝ่ายขายฝ่ายบริการ เราเป็นศูนย์บริการที่ครบครันเลยใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะ
อ่า โหดีมาก
อีกสามกิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ทางยกระดับเก็บค่าผ่านทาง
เฮ้
โอ้โห
เราจะขึ้นทางด่วนกันเหรอ ระยะทางแค่แบบอืมแปดนาทีอะนะ
อ่า อีกหกกิโลใกล้มาก
ใช่ค่ะ
ขับนิ่มมาก แล้วก็จะบอกว่าหลายคนบอกว่า เอ๊ะ รถเป็นรถอ่า Eco Car เนาะรถเล็ก
ใช่ค่ะ
เสียงดัง ข้างนอกเนี่ย เข้ามารบกวนจะบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะ เงียบมาก
เสียงเงียบมากค่ะ ถ้าเทียบกับอ่า Eco Car ทั่วไป
ค่ะ
รถคันนี้ ต้องลองขับอะเราเราคุยจะว่าเราโม้อะเนาะ
อืม
อยากให้มาทดลองค่ะ
อืม
เราจะติดใจทั้งรถและแคมเปญนะคะ
อ่าเขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำเพราะฉะนั้นต้องมา
ค่ะ
test drive
ใช่ค่ะ
นะคะ
มาให้ถึงที่ถึงตัวสัมผัสเองแล้วคุณจะรัก
อืม มา test drive เนี่ยเสียเงินไหมคะ
ไม่เสียค่ะฟรีทุกค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องมาควัก เอ้ยฉันอยากได้รถ
อืม
มาถึงแล้วคุณได้รถกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ได้ข่าวว่า Mitsu Republic เนี่ยถ้าคุณมา test drive เนี่ยเขาแอบมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้ด้วยใช่ไหม
มีให้ค่ะยิ่งวันนี้ยิ่งมีเลยค่ะ
อ่า โอ้โห เพราะฉะนั้นนะห้ามพลาดนะโปรโมชั่นสุดปังจริงๆนะคะฝ่ายขายก็สุดปังดู
ค่ะ
นี่ ฝ่ายขายของเรานะสาวสวยนะคะวันนี้พามาอ่าให้ทุกคนได้รู้จักสมรรถนะนะคะของแอททราจคันนี้เนาะ บอกว่านั่งสบายมากเลยนะเอาจริงๆนะเป็นเบาะหนังด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเรานะ
อ๋อ
ราคาไม่ได้สูงไม่ได้หนักนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่
อีกหกร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ทางยกระดับเก็บค่า
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทค่ะ
อ๋อราคาแค่ห้าแสนเอง
ผ่านทาง
ใช่ แล้วคิดดูว่า เฮ้ย เราจัดแคมเปญให้ เก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
มันคุ้มแค่ไหนเนาะ
โอ้
แล้วถามตรงเนี้ยอะ ราคาแค่นี้คุณจะผ่อนได้สบายแค่ไหน
ค่ะ อ่า
ถูกไหมคะ
ใช่และ
ใช้ทางออกเข้าสู่ทางยกระดับเก็บค่าผ่านทาง
เรื่องความประหยัดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ Eco Car นะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะแล้วคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร แล้วก็เครื่องเงียบมากเสียงข้างนอกไม่เข้ามารบกวนข้างในเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นั่งสบายมาก แล้วถ้าจากจะมาหาเราที่โชว์รูมมาหาคุณปอยอย่างเงี้ย โชว์รูมอยู่ตรงไหนคะ
จะบอกว่ายังไงดี ถ้าลูกค้ามาจากทางรังสิตนะคะ
ค่ะ
มุ่งหน้าไปอยุธยาเนาะ
อ่า
โชว์รูมเราจะอยู่เอ่อเดี๋ยวนะ หน้าหมอกรุงเทพอะค่ะ
อ่า
อยู่ติดกับปั๊มพีที
อ๋อ
ค่ะ
อยู่อยู่ใกล้ๆมอกรุงเทพเนาะห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรเห็นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอ่าป้ายตั้งเข้าไปเลยนะไม่ผิดแน่นอน
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อ่า นี่เลยเข้าไปได้โอ้โหวันนี้ถือว่าแอร์เย็นมาก ขนาดมากันห้าคนนะ นั่งสบาย
อุณหภูมิข้างหลังเป็นไงบ้างไม่รู้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธินเข้าสู่พหลโยธิน
แอดมินบอกว่าเย็นเจี๊ยบ
เก้าสิบหก
ทางนี้ขนลุกแล้วค่ะ
อืม
อีกหกร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
หนาวเหรอคะ นะ อ่าวันนี้ก็สบายๆกับเราสองคนนะคะคิดแคทกับคุณปอยนะคะก็ วันนี้จะไปอ่า
กลับรถเหรอคะ
นี
แต่ จี พี เอส
่
ตรงไปเนาะ
ค่ะตรงไปเลยแล้วก็ไปกลับรถเมเจอร์ อ่านี่ผ่านฟิวเจอร์พาร์คด้วย
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่
แวะก่อนไหมคะ
ไม่แวะ
ขนานถนน
ของ
ค่ะ
พหลโยธิน
ของเซลล์เยอะมาก
ใช่ใช่ปลายปีเนาะ
ใช่ค่ะ แพ้ค่ะ แพ้คำว่าเซลล์
อ่ะ อ่าไปไป
อีกหกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามากับสิรินะคะสิริจะพาเราไป
พูดไม่หยุดด้วย
พูดไม่หยุด
อันนี้ไม่ได้หมายถึงสิรินะ
เปิดถึงเราสองคน
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาตีมลิซ่า เอ็ม ซี ตัดผมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
เดี๋ยวปอยอ่าหาชดาแถวนี้ใช่
อาชดามาใส่
น้อยหน้าไม่ได้นะคะ
ห้ามห้ามแพ้ห้ามแพ้ นี่เลย เก้าพันเก้า ก็มีรถขับแล้วนะคะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
ใต้สะพาน
อีกสามร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่พหลโยธิน
ขอไปได้ไหมล่ะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่พหลโยธิน
เผื่อใครอยากจะตามเรามาอยากจะตามรอยภารกิจของเรานะคะกับ Mitsu Republic นะวันนี้จะไปคาเฟ่ริมคลองคาเฟ่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยมาเห็นเมเจอร์ปุ๊บกับรถใต้สะพานนะคะ ชื่อริมคลองคาเฟ่มันต้องอยู่ริมคลองแน่เลยใช่ไหม แล้วไปดู
ชื่อ ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะ
เออต้องไปดูสิ
นี่
ชิดขวาแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่พหลโยธินฟรอนเทจ เลี้ยวขวาเข้าสู่พหลโยธินฟรอนเทจแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พหลโยธินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ตาม จี พี เอส แหละเนาะ
ค่ะ เออ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าค่ะอีกสิบเมตร
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พหลโยธินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายไปยังซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
โอ้ทางแคบอย่างนี้รถเราสบายไหมคะ
สบายค่ะ รถเราเป็นรถที่เล็กกระทัดรัดคล่องตัวค่ะ
อืม จะจอดยังไงก็สบายเนาะ
ใช่ค่ะ ดูพี่ใหญ่สิอยู่ข้างหน้า
ใช่ไหม ของเรานี่ซอกแซกเลย
อยากไปไหนขอแค่บอกนะคะ
อืม
แอททราจของเราพาไปได้ทุกที่ค่ะ
สุดยอด
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหม
ไปค่ะ
ป่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ
เออนะ รอบหน้าต้องไปบางแสนแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปยังซอยพหลโยธิน
นี
หนึ่งสองเก้า
่
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย
หาลงทะเลใช่ไหม
ใช
พหลโยธิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
่
เดี๋ยวยังยังเนาะ
ข้างหน้าค่ะข้างหน้า นี่ แอดมินก็ช่างหาคาเฟ่ที่มันแบบว่านะลัดเลาะแบบว่าแบบก็อยากจะพามาให้เห็น
คือแบบ สมรรถนะรถค่ะ
ว่ารถเราเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเลอะเหลือโอ้โหเป็นไงสุดยอด นะ ก็อยาก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ลง นะ
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้โหวงเลี้ยวเป็นไง แคบมากนะ
ดิฟได้ทัน ขอโทษค่ะทุกคน
แต่แต่แต่ว่าคนดูอย่าหาทำนะ นะ แต่รถข้างหลังเมื่อกี้เราดูแล้วไม่มีรถ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีรถปลอดภัยนะคะ
อ่าพี่ใหญ่
อยาก
พี่ใหญ่ยังไม่หลบ
อยากให้ดูอยากให้ดูว่ารถมันเลี้ยวแบบว่าดีมาก
เลี้ยวขวาไปยังซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วเลี้ยวขวา
ขวา
นี่ไงคาเฟ่เราอ๋อไม่ใช
เฮ้ย
่
เราจะพามาร้านนี้ใช่ไหมคะ โอเค จอดตรงนี้โอเค
อ๋อนี่ไง
เลี้ยวขวาไปยังซอย
เอ๊ะแล้วคลองเราอยู่ไหน
นู่นไง
พหลโยธิน หนึ่งสองเก้า
อ๋อ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อ่ะเดี๋ยวเราดูการถอยหลังจอดนะคะ
ของเรามีกล้องหลังนะคะ
โอ้โห
ชัดเจนมาก บอกเลยว่าภาพเนี่ย
ดีมาก
คมคมจริง
ใครที่ถอยรถไม่ค่อยเก่งนี่เลย
ๆ ใช่ค่ะ มือใหม่หัดขับ ปอยก็มือใหม่หัดขับ
จากดูกับการขับตะกี้ไม่น่าจะเป็นมือใหม่แล้วนะคะ
เมื่อกี้ให้ลองค่ะ ลองภูมิ เฮ้ย จะมีเอะอากันไหม อะไรอย่างนี้ ค่ะพ่อ
แอดมินนี่นั่งตัวเก่งเลยนะคะตะกี้เนี่ย โอเคถึงแล้วนะคะริมคลองคาเฟ่อ่า
เปล่า ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ
ด้านในเนาะ เราก็มาถึงกันแล้วค่ะคุณปอยนี่เลยริมคลองคาเฟ
ใช่ค่ะพี่แพท
่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
อ้าวโอ้โหไป
เดี๋ยวจัดการล็อกพี่แอททราจหนูก่อนนะ
ไปค่ะ
จ้ะ ระวังรถนะคะ
สุดยอดเลยขับรถกับพี่ปอย
อยากจะถามว่าอารมณ์การนั่งเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหดีมากนะ นิ่ม ลุ้น เสียวนะ
ไอ้ที่ลุ้นน่ะไม่ได้กับรถนะคะ
อ่า
กับคนขับ ไปเดี๋ยวเราไปด้านในกันค่ะ
อ่า นี่เลยเข้าไปดูตะกี้ต้องบอกนะคะว่าที่ร้านเนี้ยเขามีมาตรการ
ต้องเปิดประตูให้คนสวยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาตรการป้องกันโควิดดีเยี่ยมเลยนะคะเข้ามาข้างในนี่อ่าแล้วก็ถึงริมคลองแล้วนะคะ
ค่ะ
ริมคลองคาเฟ่คุณปอยอยากกินอะไร
อย่างสไตล์ปอยนะคะ ก็อยากจะได้เป็นแบบนางเอกนิดนึงอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ่า ได้ได้ได้
<laughs> พี่แพทล่ะคะ พี่แพทต้องเหมาะกับน้ำอะไรคะ
อ่าแค่ขอชามะนาวแล้วกันอุ้ยเมนูเขาน่ากินมากเลยนะลองดู
เมนูหลากหลายค่ะ
ใช่เริ่มต้นยี่สิบบาท
เฮ้ย
อืมถูกมาก
ถูกมากค่ะ มีทั้งน้ำขนมไอศครีม
อือหือ
นี่ก็น่ากินนะ
ใช่ใช่ใช่
บูฮาวาย
อ่าถ้าหิวข้าวล่ะ
เนาะ หิวข้าวอ้าย
มีไหม
เมนูอาหารต้องมีค่ะ
โอ้โหกับข้าวเพียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครบจริงๆเลิศมาก
ครบจริงๆเนาะใครที่ดูเราอยู่นะคะอยากจะมาที่ริมคลองคาเฟ่เนาะก็มาได้อยู่ตรงตรงไหนคุณปอย
เอ่อรังสิตเดี๋ยวนะโซนรังสิตนะคะ
อ่า
เดี๋ยวปอยจะแจ้งพิกัดไว้ให้ใต้เม้นต์นะคะ แต่เบื้องต้นก็คือกลับรถใต้สะพานรังสิตค่ะ
อ่า
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง นิดเดียว
โอเค
นะคะถ้าหาไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวลอง search ริมคลองคาเฟ่ค่ะ
ใช่เหมือนที่เรา search กันมาเนาะอ่า
ใช่ใช่ <laughs> แล้วพามาแม่นด้วย
จี พี เอส พามานะเพราะฉะนั้นก็ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวสั่งอาหารกันเลยเนาะ
เอาเครื่องดื่มมาแล้วเป็นไง
ของปอยอ่ะน่ารักมาก บอกเลยว่าสไตล์นางเอกค่ะ
แอบเห็นเขามีหมีด้วยนะนี่มีหมีมีปลาโลมา
อ่ะ อวดนิดนึง
เออน่ารักนะ
หมีเขาน่ารัก
อืมอ่า
ค่ะ
อ่ะคุณปอยวันนี้แคทได้ทดสอบนั่งมากับคุณปอยแล้วกับสมรรถนะแอปพาร์วันนี้ถ้าแคทอยากจะจองเนี่ยแคทต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ต้องถามว่าของพี่แพทอะอาชีพอะไร
อ่าอาชีพอิสระ
อืม อาชีพอิสระพริตตี้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ของคุณแพทอะจะต้องมีทวิ
อ่า
นะคะทวิห้าศูนย์ที่เรารับงานจากสถานที่ของเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนใช้ไม่เยอะนะคะ
อ่า ค่ะ
สี่ชุดเนาะ ตรงนี้ถ้าพี่แพทดาวเยอะ
ค่ะ
อ่ะของเราใช้ยื่นคนเดียวได้ด้วยทวิห้าศูนย์นะคะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของ statement ย้อนหลังเอาแค่หกเดือนเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราดาวน้อย เราต้องมีผู้ค้ำแน่ๆค่ะหรือผู้ร่วมนะคะ
ค่ะ อ่า อ๋อแล้วอาชีพอื่นๆล่ะคะอาชีพอะไรบ้างที่จะออกรถได้
พนักงานบริษัทรายได้ชัดเจน
อืม
มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็มาดูอีกทีว่าลูกค้ามีภาระหนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่มีภาระหนี้นะคะ รายได้เป็นสองเท่าของเอ่อค่างวด
ค่ะ
มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถซื้อคนเดียวได้ในแคมเปญของเรานะคะ เก้าพันเก้าร้อย เนาะ ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ
อืม
ส่วนลูกค้า
ค่ะ
อาชีพทั่วไปค้าขายเนาะ ค้าขายรับเหมาอ่ะค้าขายคุณต้องมีหน้าร้าน
ค่ะ
คุณมีใบเสร็จการซื้อของ
อ
ตืรงเนี้ยคุณมีภาระอ่าสัก
ม
เจ็ดแปดพัน หรือรายได้ของคุณเกินกว่านั้น
ค่ะ
คุณก็ยังสามารถกู้ซื้อคนเดียวได้ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ช่วยทุกคันดันทุกเคสไหมคะ
อือฮึ จัดให้ทุกคันดันทุกเคสค่ะ
โอ้โห
ต้องดูว่าตรงเนี้ยลูกค้าอยากได้รถแค่ไหนเราอะดันเต็มที่
อ๋อ อ๋อเนี่ยแค่รู้แล้วว่าถ้าสมมติว่าอยากจะไปหาที่โชว์รูมหรือจะจองรถผ่านโชว์รูมเนี่ยก็เข้าไปที่เพจ Mitsu Republic แต่อยากจะจองรถกับคุณปอยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ของปอย ตรงเนี้ยของปอยมีหน้าเพจนะคะ หน้าเพจของปอยคือมิตซูนวนครนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด แปด หก ค่ะ
อ่า
ติดต่อปอยโดยตรงได้เลยค่ะ
โทรมาดึกๆยืมตังค์ได้ไหม
เฮ้ย อันเนี้ยเราจะสัญญาณไม่ค่อยดีนิดนึง
อ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยสอบถามเรื่องรถโปรโมชั่นอยากจะ test อ่าอยากจะ
ค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
test ได้ได้เลย
ได้ค่ะเทสได้ตามเวลาของโชว์รูมนะคะโทรปรึกษาเคสได้ตลอด
อ่ายิน โอ้โห
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ่านะบริการประทับใจเรียกใช้คุณปอยได้นะคะหรือว่าจะมาทีมงาน
ค่ะ
Republic แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยกันเนาะ
ใช่จ้า
อ่ะเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปเลยนะคะที่ริมคลองคาเฟ่นะคะก็มากันได้แล้วกันเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ